PS Vita ครับรุ่นพันแล้วก็เป็นเครื่องที่ แปลงแล้วนะครับนี่สีน้ำเงินนะครับมีกรอบใส นะครับ memory 32 GB แปลงแล้วพร้อมเล่นนะครับเป็นตัว พันแล้วก็หน้าจอ OLED นะครับให้คุณภาพสีที่สดใสแล้วก็ ภาพคมชัดนะครับมาพร้อมกับ อะแดปเตอร์แท้จากทาง Sony นะครับแล้วก็มีสายชาร์จมาพร้อมเล่น นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับผม โอเคนะครับมาพูดถึงรายละเอียดกันก่อนแล้วกันนะครับก็มีเป็นตัวเครื่องนะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับมีเคสใสมาให้นะครับสภาพเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วก็มีเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้ตอนที่ผมรับมาเนี่ยไม่มีอะแดปเตอร์แท้มาให้นะครับจะมีเฉพาะมาเป็นแค่ตัวเครื่องแต่ว่าตัวนี้ผมหามาให้ เสริมเข้าไปด้วยนะครับจะได้เป็นอะแดปเตอร์แท้ไปด้วยเลยนะครับสายแท้นะครับ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับเป็นหัวแบบ PS Vita โดยเฉพาะนะครับก็ สามารถซื้อไปเราใช้งานได้เลย นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนครับตัวเครื่องจะมาพร้อมกับเคสใสนะครับอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ เคสใสตัวนี้นะครับ คล้ายๆเคสใสของ พวก PSP นะครับก็คือใช้งานเหมือนกันเป็นแบบ เป็นเคสลักษณะเป็นแข็งๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูสภาพเครื่องกันก่อนแล้วกัน นะครับ ตัวนี้สภาพเครื่องก็จะ อยู่ในเกณฑ์ที่สวยนะครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มี ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับก็มีเป็นรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆมีรอยขูดตรงนี้นิดนึงนะครับตอนเล่นเกมตอนเปิด แสงสว่างในเกมก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนตำหนิที่เห็นชัดก็จะมีเป็นตรงนี้ครับเป็นรอยร้าวของตัว body นิดนึงครับ2จุด ประมาณครึ่งเซนนะครับ2ฝั่งนี่ ให้ดูชัดนะครับมีตำหนิตรงไหนผมก็บอกชัดเจนนะครับไม่มีหมกเม็ด แล้วก็มี ฝั่งนี้นะครับเป็นลักษณะสีน้ำเงินคล้ายๆกับมี มุกๆอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นปุ่ม ฝั่งนี้อนาล็อกใช้งานปกตินะครับ สภาพทางด้านบนนะครับสวยงามนะครับดู ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าอะไรนะครับRL สภาพโอเคนะครับปุ่มกดใช้งานได้หมดนะครับด้านหลังนะครับทัชแพดใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้เป็นการใช้ R2 L2 นะครับเป็นการแตะด้านหลัง ตัวนี้ครับเป็นรุ่นพัน นะครับสวยงาม นะครับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับนี่แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ นี่แล้วก็มีเป็น พอร์ตด้านล่างนะครับ serial อยู่ครบนะครับ ช่อง Memory นะครับช่องชาร์จช่อง 3.5 นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็แทบจะไม่มีรอยเลย นะครับก็จะมีเป็นตำหนิอีกตรงนึงนะครับผมก็ต้องแจ้งไปก่อนก็คือตรงนี้เป็นรอย ลอกนะครับเป็นรอยลอกของสีนะครับตรง นี้นะครับตรงที่คล้อง สายคล้องประมาณตรงนี้นะครับ ตำหนิก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับก็มีเป็นรอยร้าวของตัว body ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่มีผลต่อการเล่นแต่อย่างใด นะครับนี่สภาพเครื่อง แทบจะประมาณ 80% ขึ้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมาดูที่การ test สายชาร์จนะว่าชาร์จ เข้าไหมนะครับโอเค แล้วก็เสียบ เข้ากับปลั๊กไฟนะครับอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบ เข้ากับพอร์ตชาร์จตรงนี้นะครับ โอเคเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับก็จะขึ้นเป็นสถานะไฟสีส้มตรงนี้นะครับก็ถือว่า ชาร์จเข้านะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เปิดขึ้นมาตรงนี้ครับจะเห็นเป็นรูป สายฟ้าตรงนี้ครับเป็นแบตเตอรี่แล้วก็มี เส้นๆนะครับแสดงสถานะการชาร์จอยู่นะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับสายชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จแท้นะครับ หามาให้เพิ่มเติม ตอนที่รับมาก็ไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวเครื่องภายในนะครับการ touch screen ก่อนแล้วกันเนี่ยครับลื่นไหลนะครับไม่มีติดขัดอะไร นี่ ลื่นไหลนะครับ ภาพจอภาพสวยนะครับ ไม่มีเป็น จอ burn หรือว่าที่ติดส้มนะครับที่เขาเรียกกันส่วนใหญ่แล้วรุ่นพันจะเป็นกันมากนะครับแต่ว่าตัวนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดู นะครับถ้ามันมีจอเป็นติดขอบส้มเนี่ย แค่เราปิดหน้าจอดูมันก็จะเห็นเป็นขอบส้มบริเวณขอบๆมันนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีให้เห็นนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้เป็น Memory 32 GB นะครับซึ่งเป็นแบบแปลงนะครับเป็นเมมแปลงแบบเป็นสล็อตนะครับเอามาเสียบแทนช่อง แผ่นเกมนะครับตรงนี้เลย32 GB นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ setting ก่อนแล้วกันนะว่าให้ดูว่ามันเป็นเมม32 GB จริงไหมนะครับก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 29 GB นะครับนี่ก็เป็น ความจุที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวมาดูที่ System ก่อนนะครับSystem Information ครับนี่ครับดู เป็นเวอร์ชัน3.65 นะครับ Capacity ทั้งหมด 29 GB Free Space ว่างอยู่ที่ 11 GB นะครับก็โหลดเกมได้เพิ่มเติมได้อีกเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวดูซอฟต์แวร์ตัวตรงอื่นด้วยนะครับ นี่ครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับนี่เลย Network ตรงนี้ครับผมก็เชื่อม Wi-Fi บ้านผมอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเข้า PKGJ ให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันสามารถโหลดเกมได้ปกติไหม นะครับอาจจะไม่โหลดให้ดูนะครับแต่ว่าจะเข้าให้ดู ตัวนี้มี Adrenaline ก็คือเป็นตัวแปลงเล่น PSP ให้ด้วยนะครับ ก็คือซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ยสามารถเล่นทางเกม PSP PS Vita นะครับ แล้วก็เล่น EMU ต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วลองเข้ามาดูที่ BKGG แล้วกันนะครับ ตอนนี้ปุ๊บนะครับ เข้ามาที่ตัวนี้แล้วเราสามารถโหลดเกมเพิ่มเติมได้เลยนะครับนี่เห็นไหม หน้าต่างตัวนี้ก็จะโชว์แบตเตอรี่ด้านบนนะครับ 7.4% นะครับ ความจุที่ว่าง 11.63 จิกนะครับ เราก็สามารถโหลดเกมได้ นี่ถ้าเพื่อนๆต้องการเกมไหนเราก็กด O ได้เลยนะครับ กด O เขาจะถามว่าต้องการที่ดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับ หรือว่าอยาก search เกมใช่ไหมเรากดสามเหลี่ยมนะครับ กดสามเหลี่ยมเรากด สีเขียวอยู่ที่ตรง search นะครับ เรากดตัว O แล้วก็สามารถพิมพ์ ชื่อเกมได้เลยนะสมมติผมต้องการหาเกม FIFA นะFIFA นะครับ กด search ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นโชว์เกม FIFA ขึ้นมาทั้งหมดที่มันมีนะครับโอเคประมาณนี้ แล้วก็กด O เราก็เลือก install game and patch นะครับ เครื่องก็จะสามารถโหลดให้เราได้นะครับโอเคประมาณนี้เลย หรือว่าใครที่ต้องการดาวน์โหลดเป็นเกม PSP นะครับ ก็กดสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูที่ PSP Game นะครับ โชว์ PSP Game แล้วกด O ไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเกม PSP ทั้งหมดนะครับ ที่สามารถโหลดลงมาเล่นบนเครื่อง Vita ตัวนี้ได้ นะครับ ซึ่งมันก็ครบครันมากนะครับ ก็คือสามารถเล่นในทาง PSP ทั้งในทาง Vita นะครับ เกมก็ค่อนข้างที่จะมีครบนะครับ โอเค จบไปเรื่อง การดาวน์โหลดเกมนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้า เป็นตัว Adrenaline ให้ดูก่อนนะครับ คือมันเป็นตัวที่ เอาไว้เล่น EMU ของ PSP นะครับ ก็สอนวิธีการออกจาก โปรแกรมตัวนี้ด้วยนะครับ เผื่อบางคนซื้อไปไม่เคยเล่นนะครับ ก็จะได้ใช้ไปเนี่ย พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับ มันเหมือนเราเปิดเครื่อง PSP ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็โหลดเกม PSP ไว้ประมาณ 3-4 เกมนะครับ นี่ก็มีเป็น Metal Slug นะครับ Harvest Moon Boy and Girl แล้วก็เป็น Pirate Lego นะครับBurnout Legend นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม PSP ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถรัน เกม PSP เราเล่นได้ลื่นไหลหรือเปล่านะครับ ซึ่งสีสันตัว PS Vita 1000เนี่ยก็มีชื่อเสียงในด้านของ ภาพมีความสดนะครับ ซึ่งเป็นจอ OLED นะครับ ให้สีสันที่สดกว่าเป็น กว่าตัว PS Vita 2000 นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนัก มี น้ำหนักที่มากกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะตำแหน่งตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกม ตัวนี้ผ่าน EMU ของ PS Vita นะ เล่นสักนิดหนึ่งเลยกันนะครับ ให้ดูว่ามันเล่นได้นะครับ นี่ครับภาพสวยนะครับ นี่ครับ เราใช้งานปกติเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถโหลดเกม PSP ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียบสายต่อคอมหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เครื่องที่แปลงแล้วก็คือมีข้อดีตรงนี้แบบ สบายนะครับ ไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มเติมจาก คอมพิวเตอร์ทั้งนั้นนะครับ นี่ โอเคครับ การออกจากเกมนะครับ กดปุ่ม PS 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Yes แล้วก็กด O นะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้า Emu PS Vita PSP นะครับ ทีนี้วิธีออกก็คือกดปุ่มPS ค้างนะครับ กดค้างปุ๊บนะครับ มาที่ Setting นะครับ เลื่อนมาที่ Exit PSP Emu Application นะครับ แล้วกด O 1 ครั้ง มันจะขึ้นหน้านี้นะเราก็ ปิดแอปพลิเคชัน ออกไปนะครับ เลื่อนออกไปนะครับเอาทีนี้เดี๋ยวมาลองที่เกม PS Vita บ้างนะครับ ผมโหลดมา กี่เกมอะเมื่อกี้ มีอยู่ 6 เกมนะครับ มี Call of Duty นะครับUncharted One Piece Lego Batman นะครับ Asphalt แล้วก็ FIFA 15 นะครับ เดี๋ยวลองเล่นที่ Asphalt แล้วกันนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ คุ้มๆเลยนะครับ ซื้อไปเล่นในทั้ง Vita เล่นในทั้ง PSP นะครับ ต่อ Wi-Fi โหลดเกมได้แบบสบายใจนะครับ เมมก็เยอะนะครับ คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวลองเล่นเกม Asphalt ดูนะครับ เอาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันคลิปยาวเกินไปนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเกม Asphalt นะครับ เนี่ยภาพสวยนะครับ จอคมชัดนะครับ เครื่องสภาพ ดีแหละนะครับ เกมนี้จะ test อนาล็อกขวาให้ดูด้วยนะว่ามันใช้ได้ไหม นะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วอนาล็อกขวาจะเป็นการปรับมุมมองภาพนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง test เกมนี้ดูแล้วกัน เนี่ยอนาล็อกใช้งานปกตินะครับ ซ้ายขวา อนาล็อกขวานะครับ เป็นการปรับมุมกล้องนะครับนี่ใช้งานได้ปกติ ในตัดใช้ได้ปกตินะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยว test ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป นะครับก็ PS Vita เครื่องนี้นะครับก็ได้เป็นตัวเครื่องนะครับ มีเคสใสนะครับเราที่สำคัญก็คือได้อะแดปเตอร์ชาร์จของแท้ นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆนะให้ดูที่รายละเอียดคลิปอีกทีนึงนะครับใครที่สนใจก็กดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับทักมาที่แฟนเพจแล้วก็มาคุยกันเรื่อง การซื้อขายต่างๆนะครับซึ่งการส่งของผมก็จัดส่งทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับใครที่ ไม่ไว้ใจก็ลองไปเลื่อนดูหน้าเพจก่อนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ ดูเครดิตของร้านก่อนนะครับโอเค สรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับเป็น PS Vita 1000นะครับใครสนใจก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับจะได้มี กำลังใจในการหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายอีกนะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ